ตอนนี้นะครับโอมกำลังจะมาทำ training พิเศษให้กับ คลาสที่ชื่อว่า Brand Genome นะครับของพี่ตะนะครับ ก็เลยอยากจะถามคุณว่าท่านผู้ฟังครับ คุณเองอยากจะมี branding ของตัวเองไหม
แล้วความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่พี่ตาเคยเจอมาในชีวิตคืออะไรครับ แล้วพี่ผ่านมันมาได้ยังไงครับ
ให้เราเห็นความกลัวในตัวเองในตอนนี้ชัดๆครับ แล้วลองเพ่งไปที่ความกลัวตรงนั้นในตัวของเราเลยครับ และเมื่อกำมาเสร็จปั๊บเราจะปามันออกรอบนี้ปาสุดท้ายปุ๊บใจของเราจะเบาโปร่งโล่งเบาสบายเลยและ 3 2 1 ปล่อยฟู สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับโอมกำลังจะมาทำ training พิเศษให้กับ คลาสที่ชื่อว่า Brand Genome นะครับ เป็นคลาสของ Rich of Joy ของพี่ตะนะครับ ซึ่งเป็นผู้อดีตผู้บริหารนะครับของ Burda Luxuries นะครับหลายคนอาจจะเคยได้ยิน Hello Magazine ใช่ไหม Prestige Magazine เนาะ ตอนนี้เนี่ยพี่ตาเองออกมาทำ company ของตัวเองนะครับชื่อว่า Rich of Joy ซึ่งได้ฟัง vision ของพี่เขาแล้วอมหลงไหลมากเลยครับ เพราะมันคือการที่ทำให้คนทุกคนเนี่ยไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จแต่ rich เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขในชีวิต ซึ่งมันสอดคล้องอะไรกับ Life Enricher ขนาดนี้เนาะจริงไหมครับทุกท่าน ผมว่าวันนี้โอมเองก็ได้รับโจทย์มาในการพัฒนาให้คนนะครับสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดตัวเองในการสร้าง branding ได้บ้าง ก็เลยอยากจะถามคุณว่าท่านผู้ฟังครับ คุณเองอยากจะมี branding ของตัวเองไหม เพราะอะไรล่ะครับ ผมบอกเลยนะ branding ยุคนี้สำคัญจริง ๆ ครับ
Personal Branding จำเป็นแค่ไหน คำถามที่คนทำธุรกิจหลายคนยังคงสงสัย โดยปกติแล้วการทำ branding มักจะแบ่งออกเป็น 3 รูปแบบใหญ่ๆ นั่นคือ Corporate Branding หรือ Branding ในรูปแบบขององค์กร Product Branding หรือ Branding ของตัวสินค้า และสุดท้าย Personal Branding คือ Branding ในตัวบุคคล จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ แบรนด์ในตลาดที่เรารู้จักตัวสินค้าเป็นอย่างดี แต่เราไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ เป็นเพราะสินค้าตัวนี้มี branding ที่แข็งแรงอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น Scrub Daddy แบรนด์ฟองน้ำอเนกประสงค์จากฝั่งอเมริกาที่ไม่ได้เน้นการทำ Personal Branding มาก แต่ที่คนซื้อเป็นเพราะชื่อเสียงของคุณภาพสินค้านั่นเอง แต่ทั้งนี้ถ้าแบรนด์ของคุณไม่ได้มีจุดเด่นที่คุณภาพสินค้า แต่มีจุดเด่นที่การบริการและความใส่ใจ การทำ Personal Branding จะช่วยให้แบรนด์เป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะในการซื้อสินค้า การซื้อจากความเชื่อในตัวบุคคลนั้นมีความแข็งแรงมากกว่าแน่นอน แล้วถ้าคุณอยากได้ที่ปรึกษาเรื่องการสร้าง Personal Brand แบบใกล้ชิด ต้องคิดถึง O Media นะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&A ของโอมหรินนะครับได้ข่าวว่ามีคำถามมาด้วยใช่ไหม
อยากมีแบรนด์ต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่คะพี่โอ
ต้องถามว่าแบรนด์ที่เรากำลังทำเรากำลังทำแบรนด์อะไร แบรนด์สินค้า แบรนด์ตัวตนนะครับ หรือว่าแบรนด์ corporate
ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ
ในการเริ่มต้นสร้างแบรนด์จริงๆอ่ะ เอาจริงมันไม่ได้ใช้ต้นทุนทางเงินเยอะ มันไม่ต้อง คิดด้วยซ้ำว่าเงินเท่าไหร่ จริงๆ เรามีแค่ 100 บาทเราก็เริ่มได้นะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญมันคือการเกิด clarity ดีกว่าว่าแบรนด์ของเรา เราสามารถลงทุนแบรนด์เป็นพันล้าน เพื่อให้ภาพลักษณ์แบรนด์ดีก็ได้ หรือเราสามารถเริ่มต้นการทำแบรนด์โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็ได้ แต่ว่ามีมือถือมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ เปิดเพจ เปิด Facebook เปิด TikTok เปิด YouTube พวกนี้เรามีช่องของพวกเราครับ เราสามารถเริ่มสร้างแบรนด์ได้แล้ว แต่ key สำคัญมันไม่ใช่ว่าเงินเท่าไหร่ในการลงทุนครับ key สำคัญคือคุณมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของ branding ขนาดไหน แบรนด์ไม่ใช่โลโก้ ไม่ใช่แค่สี ไม่ใช่แค่ฟอนต์ชนิดนั้น ถ้าถามโอมนะ แบรนด์มันคือประสบการณ์ทั้งหมดที่ส่งต่อให้ถึงคนตรงหน้าที่รู้จักกับเรา มันรวมถึง experience ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส จนเกิดเป็นสภาวะอารมณ์ที่มันฝังจำในจิตใจของคนนั่นแหละครับแบรนด์ ดังนั้นเงินเท่าไหร่ไม่สำคัญ สำคัญว่ามีความรู้มากน้อยขนาดไหน เพราะจริงๆเงิน0 บาทก็เริ่มแบรนด์ได้ครับ
เราจะทำยังไงให้มีความโดดเด่นจากแบรนด์อื่น
การทำแบรนด์ให้แตกต่างนะครับคือ keyword ที่สำคัญมาก วันนี้ถ้าหากว่าเราเดินไปห้างเจอร้านค้า 10 ร้าน ติดป้ายสีชมพูหมดใช่ไหมครับ การที่เราจะแตกต่างจากชาวบ้านเขาอะวิธีคิดคือกลับมาดูที่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ได้นะครับ ถ้าทุกป้ายเป็นสีชมพูหมด คุณดีดออกมาเป็นสีฟ้าเดี๋ยวคุณก็โดดละร้านอาหารทุกร้านเปิดเพลงแจ๊สหมด ร้านคุณเปิดเพลงโจ๊ะขึ้นมา คุณก็มี branding ที่แตกต่างแล้ว มันอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหมดเลยครับ การหาจุดยืนตัวเองให้ต่างคือ keyword ที่สำคัญมากครับเอาละครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังจะเตรียมตัวเข้าห้องเรียนกันแล้วนะครับ ผมเองก็พร้อมจะไปสอนแล้วเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเจอกันตรงนั้นเลยครับ
กับการทำ branding โดยเฉพาะ self branding หนักขึ้นเรื่อยๆ ทำไม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยใน mechanic ของจิตใจกันด้วยครับ ที่เราสร้างมาตลอดชีวิต ใช่ครับ ให้เราเห็นความกลัวในตัวเองในตอนนี้ชัดๆครับ และลองเพ่งไปที่ความกลัวตรงนั้นในตัวของเราเลยครับ และเมื่อกำมาเสร็จปั๊บเราจะปามันออกรอบนี้ปาสุดท้ายปุ๊บใจของเราจะเบาโปร่งโล่งเบาสบายเลยและ 3 2 1 ปล่อยฟู และผมอยากให้คุณลองตอบตัวเองดูนะครับ ว่าความกลัวที่อยู่ตรงหน้าของคุณตอนนี้เนี่ย0ถึง10 10 คือกลัวมาก 0 คือกลัวน้อย ใจของคุณครับ ตอนนี้มีการกลัวต่อ self branding นะครับ ความสำเร็จที่พี่ภูมิใจที่สุดในชีวิตคืออะไร และเคล็ดลับของมันคืออะไรครับ
พี่ไม่พูดเป็นชิ้นงานดีกว่าแต่พี่พูดเป็นการก้าวข้ามเนาะทุกครั้งที่ยูสามารถจะก้าวข้ามจากสิ่งหนึ่งไปที่สิ่งหนึ่งได้นั่นคือความสำเร็จ
แล้วความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่พี่ตาเคยเจอมาในชีวิตคืออะไรครับ แล้วพี่ผ่านมันมาได้ยังไงครับ
ผ่านและกำลังดำเนินการอยู่นะคะ ใช้จิตวิทยาของความเข้าใจลูกให้มากที่สุด
ว้า
ไม่ใช่ความเป็นแม่นะเด็กวัยนี้ต้องการอะไรเขานิดอะไรสิ่งที่เขาพูดคำนี้มันแปลว่าอะไรเพราะว่าคำพูดที่เขาใช้คำเดียวกันเราคิดอย่างนี้เขาคิดคนละแบบ
สำหรับพี่การพัฒนาตัวเองสำคัญไหมครับ และพี่พัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างครับ
ที่สุดที่สุดนะคะหนึ่งก็พี่เพิ่งเขียนไปเนาะคือหนึ่ง stay curious นะคะเราต้องสงสัยเราเห็นอะไรเราต้องเอ๊ะใช่ไหมคะถ้าพอเอ๊ะเสร็จเราต้องค้นหาคำตอบอันที่สองเนี่ยถ้าเรารู้เราต้องแชร์ยิ่งเราแชร์มากเท่าไหร่เรายิ่งรู้เยอะมากเท่านั้นเพราะเวลาเราแชร์เราจะเกิดคำถามเราพูดไม่ชัดคนถามเราว่าพี่ตั้มหมายความว่าไงเราก็ต้องไปหาคำตอบให้เขาถูกไหมคะแล้วก็ต่อมาเราต้องเรียนรู้การเรียนรู้ไม่ใช่การเรียนรู้ในโรงเรียนหรือการเข้าคลาสแต่เป็นการเรียนรู้จากการอ่านหนังสือจากการฟังเสพโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็ต่อมาก็คือทำต้องกล้าทำในสิ่งใหม่ๆ เพราะถ้า you มัวแต่กลัวทำสิ่งเดิมมา15 ปี 20 ปี แล้ว you บอกว่าฉันไม่กล้าก้าวข้ามออกไปทำสิ่งใหม่ๆ you ก็ไม่มีวันที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ
สุดท้ายแล้วฝากให้คนที่กำลังอยากพัฒนาตัวเองนะครับ อยากฝากอะไรให้กับเขาครับ
อย่ามัวแต่คิดเนาะเขาบอกความฝันเนี่ยนะคะ มันจะเป็นความฝันไปยังวันยังค่ำถ้าเราไม่ทำถูกไหมคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำไม่เรียกว่าความฝันแล้วเนาะเพราะเราสำเร็จแล้วเราได้ทำละค่ะ
ขอบคุณพี่ตา Rich of Joy มากเลยนะครับ